สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสในวงการฟุตบอลค่ะข่าวแรกวันนี้นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับเรอัลมาดริดด้วยค่ะ พบเขาเปิดบ้านเอาชนะเรือใบ ManchesterCity ไปได้ที่ 3-1 คู่นี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆเลย 90 นาทีกินกันไม่ลงค่ะ ต้องเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษนะคะ ไปจบที่ 120 นาทีค่ะทางด้านของเรือใบ ManchesterCity นะคะ บุกมาได้ประตูขึ้นนำก่อน แล้วก็เกมทำท่าเหมือนว่าเรือใบ ManchesterCity จะได้ทะลุเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศกับหงส์แดง Liverpool ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่สุดท้ายนะคะโรดริโก้ก็มายิง 2 ประตูในช่วง 2 นาทีท้าย ให้กับทางด้านของเรอัลมาดริดค่ะพลิกกลับมาแซงเรือใบ ManchesterCity ที่ 2-1 เกมทำท่าจะไม่จบที่เท่านั้นนะคะ เพราะว่าทางด้านของเรอัลมาดริดค่ะมาได้ประตูจุดโทษนะคะ ในนาทีที่ 91 ค่ะเป็นทางด้านของคาริมเบนเซม่านะคะ ที่สังหารจุดโทษให้กับทางด้านของเรอัลมาดริดค่ะ ปิดกล่องนะคะ เปิดบ้านเอาชนะเรือใบ ManchesterCity ไปได้ที่ 3-1 ค่ะทำให้เรอัลมาดริดนะคะทะลุเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศกับหงส์แดง Liverpool ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ คู่ชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรอัลมาดริดปะทะหงส์แดง Liverpool คู่นี้นะคะเป็นคู่ที่ถูกใจแฟนๆมากๆเลย เพราะว่าทางด้านของแฟน Liverpool ก็เรียกร้องในการเจอเรอัลมาดริดเหมือนกันค่ะ ส่วนทางด้านของแฟนเรอัลมาดริดนะคะ ก็ต้องการที่จะชนะ ManchesterCity เพื่อเข้ามาชิงกับ Liverpool เช่นกันค่ะ คู่นี้นะคะเคยมีประวัติกันค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นประวัติไม่ดี เพราะว่าทั้งคู่เคยเจอกันในรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันค่ะ แต่ปีนั้นนะคะหงส์แดง Liverpool ต้องผิดหวังไปเรอัลมาดริดก็เป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปค่ะ ปีนี้นะคะก็จะชิงกันในวันที่ 28 พฤษภาคมค่ะ เวลาตีหนึ่งหงส์แดง Liverpool ก็มีโอกาสที่จะได้ล้างแค้นนะคะ ต้องมาดูว่าทางด้านหงส์แดง Liverpool เนี่ยจะทำสำเร็จหรือไม่ หรือจะเป็นทางฝ่ายของเรอัลมาดริดจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นหงส์แดง Liverpool ค่ะ หลังจากที่พาทีมบุกมาพ่ายต่อเรอัลมาดริดไปที่ 3-1 เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนิชของเรือใบ ManchesterCity ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมค่ะ โดยเขายอมรับค่ะว่าทีมของเขายังทำได้ไม่ดีพอ และก็ยังบอกอีกด้วยค่ะว่าฟุตบอลเป็นสิ่งที่ไม่สามารถคาดเดาได้ค่ะ คาร์โล อันเชลอตติกุนซือของเรอัลมาดริดได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมหลังจากที่เปิดบ้านเอาชนะเรือใบ ManchesterCity ไปได้ที่ 3-1 โดยเขาบอกว่าเขาแฮปปี้มากๆเลยที่เขาได้พาทีมทะลุเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ประเทศปารีสแล้วก็ดีใจที่ได้เจอกับคู่แข่งที่สุดยอดอย่างหงส์แดง Liverpool ค่ะ เขายังยืนยันอีกด้วยนะคะว่าการโคจรมาเจอกันระหว่างหงส์แดง Liverpool กับทางด้านของเรอัลมาดริดจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่มหัศจรรย์มากๆค่ะ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ขอปิดท้ายด้วยข่าวของ Manchester United ค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเจสซี่ ลินการ์ด BBC และสื่อหลายสำนักในประเทศอังกฤษนะคะ ต่างโหมข่าวเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้ทางด้านของเจสซี่ ลินการ์ดจะโบกมือลา Manchester United ค่ะ เนื่องจากว่าเขาไม่อยากอยู่กับ Manchester United อีกต่อไป แล้วก็ไม่อยากที่จะคุยอนาคตของเขากับกุนซือคนใหม่อย่างเอริกเทนฮากด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะมีหลาย ๆ ทีมชั้นนำในอังกฤษต่างให้ความสนใจแล้วก็หวังดึงเจสซี่ลินการ์ดไปร่วมทีมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม Asia Bookie Live Thailand ด้วยในทุกๆช่องทางนะคะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย